เตอร์ตังทีวี
พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
แล้ว
เอา
เอาพร้อมพร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม ต่อไปจะเป็นการปั่นจักรยานแข่งกันระหว่างน้องอินเตอร์กับน้องอินตังนะคะ เตรียมตัว ระวัง หนึ่งสองสามไป
เร็ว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 อย่าเร็ว เร็ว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  ใครชนะใครชนะ
ต่อไปจะเป็นการปั่นจักรยานแข่งกันรอบที่สอง
อันนี้นักแข่งชื่ออะไร
น้องอินตังค่ะ
แล้วนักแข่งนี่ชื่ออะไร
น้องอินเตอร์ค่ะ
พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
Are you ready?
Yes I am.
ระวัง ไปเลย ไป
เร็ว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 
ไปไปไป
ปั่นมาเลยเร็ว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  น้องแซงเจ้แล้ว โอเค เสียงอะไรลูก
เครื่องบิน
อะไรนะลูก
เครื่องบิน
ไหน
คุณตาเนอะ ป๊าป้าหนู
โอ้เครื่องบินมา เครื่องบินมาพวกเราปั่นหนีเร็วเร็วปั่นหนีเร็ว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  เร็ว
โอ้ยอินเตอร์ bye bye แล้ว วันนี้นะคะมาม่าจะพาอินเตอร์กับอินตังนะคะมาทดลองทางวิทยาศาสตร์กันนะคะโป่งน้ำค่ะวันนี้เรามีอยู่เจ็ดลูกนะคะ
มีสีอะไรบ้างครับ
มีสีอะไรคะ
มีสีอ่อนมีสีเขียวมีสีชมพู
สีแดง
สีแดงและมี
สี
เขียว
สีเหลือง
เฮ้ย
สีเหลือง
สีเหลือง
สีฟ้า
สี สีฟ้า
ฟ้า
Okay.
แดง
สีแดง
สีแดง
ทั้งหมดเจ็ดลูกนะคะวันนี้จะพาน้องอินเตอร์กับน้องอินตังนะคะทดลองดูนะคะแทงลงไปในลูกโป่งแล้วลูกโป่งจะไม่แตกนะคะ
อู้ เฮ้ย เฮ้ย
จะเป็นจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวให้น้องอินเตอร์กับน้องอินตังมาลองกันนะคะ ตังเอาสีอะไรคะ
สีอะไรคะ
สีฟ้าใช่ไหมคะ
สีฟ้า
อ้าวมาม่าจะหยิบขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
เอาให้น้องตัง พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
แล้ว
อ้าว
เอาพร้อมพร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
Nope.
เป็นน้องอินเตอร์นะคะน้องอินเตอร์สีอะไรลูก
อินเตอร์เอาลูก
สี red
โอเค
red
เอา
สี red นะคะ
ต่อไปเป็นการทดลองนะ
อ่าต่อไปให้น้องอินเตอร์นะคะมาดูกันนะคะว่าใช่ไหมจิ้มลงไปนะคะ
ค่อยๆจิ้มนะลูกจับดีๆจับดีๆ
ลูกโป่งจะแตกไหม
เอาให้มามานับก่อนให้มานับก่อน
หนึ่งสองสาม
แทง <laughs> ลูกโป่งแตกเลย
จับ
พร้อมหรือยังลูก
พอแล้ว
เอา ทดลองเลย ยังไม่ต้องจับลูกไม่ต้องจับ จิ้มไปเลย จึ้ง แตกเลย อินเตอร์พร้อมยัง เอา จิ้มเลย ให้โดน จิ้มแรงๆ
ยิ้มแรงๆสิคะ
จิ้มไม่โดน ตัว แตกเลย อินเตอร์เดินมา เดินมาเดินมา เอาโยนไปนู่นแล้วเอาตังมาด้วยเร็ว
อ้าว
เอาพร้อมหรือยังโยนนะ
หนึ่งสองสาม
เอาโยน
เอา
มายกมายกมายกมาจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยเร็วเอามาเร็วยกมา เอ้ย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 
เอาโยนขึ้นมาโยนขึ้นมา
ยกมาช่วยกันเร็ว
ช่วยกันเอา โยนเลยโยนเลย
โยน
โยนหนึ่งสองสาม
เอ้ย
การทดลองนี้ลูกโป่งแตกไหมคะ
แตกค่ะ
แตกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามน้องอินเตอร์น้องอินตังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ช่วยกันเก็บลูกโป่งที่แตกด้วยค่ะ
อ่าช่วยกันเก็บหน่อยลูกทำความสะอาดหน่อยเร็ว
เก็บไปทิ้งนะคะ เอาช่วยกันเก็บลูก มา
นี่เร็วนี่นี่นี่เสียดึงแล้วเร็วเร็วเร็ว
เล็ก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 
เยี่ยมมากเลย
ที่ตรงไหนอีกตรง
เหลืออีกตรงนู้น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  เอาเก็บเก็บเก็บเร็วเก็บเร็วช่วยกันช่วยกัน
เอาลูกอ่ะ เก็บค่ะเก็บเก็บเก็บ
ช่วยกันทำความสะอาดเร็ว เก็บให้หมดเลยขยะเร็ว เยี่ยมมากเลย นี่อีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงนี่นี่นี่โอเคน้องตังเก่งมาก
เสร็จแล้วบ๊ายบา
เย้บ๊ายบายเด้อ
ย